ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ถึงศาลอาญาคดีแรกเรืองไกรฟ้องนายกอิ๊งค์หมิ่นพยานหลักฐานพร้อม The Critics แย้มต้นตอคดีสุดอึ้งจากกรณีที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีท่ามกลางการจับตาถึงข้อมูลสำคัญที่จะนำพาไปสู่สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะคดีที่จะเกิดขึ้นกับนางสาวแพทองธารทั้งที่มีคนไปยื่นไว้ให้ตรวจสอบแล้วและกำลังจะตามไปอีกจำนวนหนึ่งนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะ 19 มีนาคม 68 มีรายงานแจ้งสื่อมวลชนซึ่งอ้างระบุมาจากนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐว่า เรียนสื่อมวลชนพรุ่งนี้วันพฤหัสที่ 20 มีนาคม 2568 เวลาประมาณ 9:11 น.ข้าพเจ้านายเรืองไกรลีกิจวัฒนะจะไปศาลอาญารัชดาเพื่อเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นจำเลยในคดีอาญาฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาซึ่งเป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายยื่นฟ้องเองหลังจากรวบรวมพยานหลักฐานตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสื่อต่างๆและตรวจสอบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งยังอยู่ในระยะเวลา 3 เดือนที่มีสิทธิ์ในการฟ้องซึ่งเหตุเกิดนะคะก็คือเมื่อวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2568 ค่ะตนปรึกษากับทนายจนเพียงพอที่จะนำไปฟ้องเป็นคดีอาญาต่อศาลได้แล้วดังนั้นวันพรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสที่ 20 มีนาคม 68 นะคะเวลาประมาณ 9:11 น.ตนก็จะนำไปยื่นฟ้องที่ศาลอาญากลางถนนรัชดาเพื่อขอให้ศาลได้โปรดพิจารณารับไว้วินิจฉัยและพิพากษาหรือมีคำสั่งตามคำฟ้องพร้อมแนบพยานหลักฐานที่เป็นข้อเท็จจริงในสื่อต่างๆกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่ระบุไว้ในฟ้องต่อไปจึงเรียนมาเพื่อทราบเรืองไกรลีกิจวัฒนะ 19 มีนาคม 2568 ทั้งนี้นะคะก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่านายเรืองไกรจะยื่นฟ้องนางสาวแพทองธารด้วยเรื่องและก็เหตุการณ์อะไรแต่ว่าเบื้องต้นค่ะทางทีมข่าว The Critics เนี่ยได้ตรวจสอบถึงการให้สัมภาษณ์ของนายกในวันที่ 13 มกราคม 68 ค่ะก็ไปพบข้อมูลข่าวสารในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะปรากฏเป็นข้อมูลว่าเมื่อเวลา 11:35 น.วันที่ 13 มกราคม 2568 ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรณีหนี้สิน 4,000 ล้านบาทของนายกที่เป็นการกู้ยืมกันในครอบครัวมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการทำนิติกรรมอำพรางว่ามันเป็นหนี้ระหว่างเครือญาติกันยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายแถลงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ไปหมดทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นมันจะอำพรางอะไรได้จุดนี้ยืนยันว่าเป็นหนี้ระหว่างเครือญาติมีตั๋วมีอะไรเรียบร้อยหมดนางสาวแพทองธารกล่าวนะคะเมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ ว่ากรณีนี้เนี่ยจะเป็นการซ้ำรอยนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีซุกหุ้นภาค 2 นายกก็กล่าวค่ะว่าไม่กังวลเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายและเมื่อถามถึงกรณีนายปิฎกสุขสวัสดิ์สามีให้บริษัทวินแคปิตอลจำกัดกู้เงินโดยที่ไม่เป็นกรรมการบริษัทจะมีปัญหาหรือไม่นายกกล่าวว่าจริงๆแล้วเราแจ้งรายละเอียดแบบละเอียดยิบสามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างเพราะว่ามาถึงจุดนี้ต้องแจ้งให้ละเอียดที่สุดแล้วคำถามอะไรถ้าปปช.เนี่ยมีเรื่องที่จะถามมาก็ยินดีพร้อมตอบอยู่แล้วฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรจะตีความอะไรอย่างไรทางที่บ้านทางทนายก็แจ้งทุกอย่างหมดเกลี้ยงเมื่อถามว่านายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐจะไปร้องเรื่องนี้เนี่ยกังวลหรือไม่นายกหัวเราะในลำคอค่ะก่อนจะบอกว่าเรืองไกรอ๋อแล้วสมมุติว่าตัวดิฉันเนี่ยก็ไม่ได้แม่นกฎหมายถ้ามีการข่มขู่ว่าจะต้องจ่ายนั่นนี่เพื่อจะไม่ฟ้องเพื่อจะอะไรอ้างลูกเรียนต่างประเทศผิดกฎหมายข้อไหนบ้างล่ะเผอิญไม่ค่อยแม่นเรื่องกฎหมายเท่าไหร่ต้องช่วยกันแจ้งนิดนึงไม่ทราบเหมือนกันว่ายังไงผิดกฎหมายข้อไหนไหมคะดิฉันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ค่ะเรื่องนี้อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชม The Critic เนี่ยก็ยังตรวจสอบไปยังวันดังกล่าวนี้นะคะก็คือ 13 มกราคม 68 ค่ะแล้วก็พบว่านายเรืองไกรเนี่ยได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของนางสาวแพทองธารกรณีเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพบว่ามีหลายรายการที่ควรจะตรวจสอบซึ่งในวันนี้ขอให้ปปช.ตรวจสอบเงินให้กู้ยืมของคู่สมรสที่ให้บริษัทวินแคปิตอลจำกัดกู้ยืมจำนวน 8 รายการก็คือลำดับที่ 2-9 โดยเกิดขึ้นระหว่างปี 2564 ถึง 2565 รวมเป็นเงินแล้ว 12,770,000 บาทและมีการแจ้งรายได้ดอกเบี้ยนะคะ 383,100 บาทถูกต้องสัมพันธ์กันกับข้อมูลของบริษัทวินแคปิตอลจำกัดหรือไม่จากการที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแจ้งปปช.ว่าคู่สมรสเนี่ยมีดอกเบี้ยจำนวน 383,100 บาทซึ่งสอดคล้องกับรายการดอกเบี้ยร้อยละ 3 ของยอดเงินกู้ 12,770,000 บาทแต่ว่ามีข้อสังเกตที่ต่างกันก็คือนายปิฎกสุขสวัสดิ์ไม่มีชื่อเป็นกรรมการหรือผู้ถือหุ้นของบริษัทวินแคปิตอลจำกัดแต่อย่างใดทั้งที่หมายเหตุข้อ 9 ระบุเอาไว้ว่ายอดเงินกู้ 12,770,000 บาทของบริษัทเป็นเงินกู้ยืมจากกรรมการดังนั้นจึงมีเหตุอันควรขอให้ปปช.ตรวจสอบรายการเงินให้กู้ยืมของคู่สมรสจำนวน 12,770,000 บาทถูกต้องหรือไม่คู่สมรสเป็นกรรมการบริษัทวินแคปิตอลจำกัดหรือไม่มีการนำดอกเบี้ยไปเสียภาษี รวมกับรายได้อื่นครบถ้วนหรือไม่ บริษัทผู้จ่ายดอกเบี้ยมีการหักภาษีณที่จ่ายหรือไม่ และดอกเบี้ยดังกล่าวต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะหรือไม่ การแจ้งรายการดังกล่าวถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ ทั้งนี้ได้แนบสำเนาข่าวของสำนักข่าวอิสระมาประกอบด้วยนายเรืองไกรระบุ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ